สวัสดีคุณผู้ชมครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กับในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูเรื่องราวของผลปีศาจที่กำลังจะถูกปรับและ rework ครับคือจะเหมือนว่าแอดมินเนี่ยนะครับกำลังสับขาหลอกเรายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนะตอนแรกเรามองว่าเฮ้ยผล control พูดไม่ชัดผล control เนี่ยนะครับยังไงก็ปรับแน่นอน หรือผล venom ยังไงก็ปรับแน่นอนแต่ไม่ใช่นะครับผมนะมันเป็นผลทางด้านของผลสีม่วงๆนะครับซึ่งผลสีม่วงนี้นะครับมันคือเจ้าผลกราฟวิตี้นั่นเองนะครับหรือผลแรงโน้มถ่วงหรือเขาเรียกว่าอะไรผล meteor หรือเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอุกกาบาตนะครับผมนะตอนนี้นะครับไม่สามารถ trade ได้หรือไม่สามารถ gift ได้เอา trade ได้ดีกว่าคือมัน trade ได้แต่ไม่สามารถซื้อได้นะครับผมนะใครที่กำลังจะเติมผลกราวิตี้เติมไม่ได้แล้วนะครับผมนะฮะก็ไม่ต่างอะไรกับผลมังกรที่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่คือมันไม่สามารถซื้อได้นะครับไม่สามารถส่งให้กันได้ตอนนี้คือมันกำลังเป็นเหมือนตอนนั้นอยู่นะครับผมนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะครับผมพอดีว่าพี่เติมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะก็เลยทำการใช้งานได้นะครับผมนะแต่ไม่สามารถส่งให้กันได้นะตอนนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวก่อนขอพูดอะไรนิดนึงที่ Bajodshop มีกิจกรรมมาใหม่เป็นกิจกรรมวันสงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมหากใครสนใจรายละเอียดดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะน้องๆแต่ก่อนที่มันจะปรับมานั้นนะครับเราโชว์ skill แบบเก่าๆกันก่อนดีกว่านะครับผมนะ skill เก่าๆก็เดี๋ยวเราพาผู้ชมนั้นไปดูตรงนู้นนะครับติดเลยวะ skill หนึ่งครับผมนะเป็นการดูดศัตรูเข้า มึง เฮ้ย กูถ่ายคลิปอยู่ฮัลโหลโอ้โหแม่งโอเคมาต่อกันนะครับผมนะคือจะบอกว่า skill หนึ่งเนี่ยเป็นการดูดศัตรูในระยะนะครับผมนะเข้ามาแบบนี้ครับปึ๊บ กูจำผิดเปล่าวะน่าจะเป็นผลสั่นเปล่าวะผลสั่น อันนี้ขอโทษทีอันนี้ผิดคิวไปหน่อยนะผมนะ skill หนึ่งนะครับผมนะเป็นการผลักศัตรูออกไปด้านหน้าแบบนี้ครับนี่นะฮะ skill สองนะครับผมนะเป็นการดูดศัตรูอยู่กับที่นะครับเป็นการตรึงไว้นะฮะไม่สามารถขยับได้แบบนี้ครับเอาโคตรนานอุ้ย 5-6 วิเลยนะทำเป็นเล่นนะครับ skill สี่นะผมนะเป็นการเรียกอุกกาบาตนะครับผมนะก้อนโตมาหือมาแบบนี้ครับ ปุ้งนะครับผมนะส่วน ulti นะครับผมนะก็เป็นการเรียกฝูงอุกกาบาตถล่มโลกนะฮะแบบนี้ฮะ ฟิว มาแล้วนี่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 เป็นไงล่ะส่วน skill F นะครับผมนะก็คือสามารถขี่อะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะฮะขี่พื้นก็ได้ครับนี่เป็นไง หรือจะขี่เห็ดก็ได้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวพี่จะขี่เห็ดให้ดู เรียบร้อยเอาเห็ดมาขี่ซะแล้วนะคุณผู้ชมโอเคนะผมนะอันเก่าก็มีประมาณนี้แต่ส่วนเรื่องของ skill ใหม่นะครับยังไม่มีใครรู้ว่าจะถูกปรับหรือจะถูก rework หรือจะถูกเปลี่ยนหรือจะเป็นผลใหม่ไปเลยอันนี้ไม่มีใครทราบนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมนะฮะถ้าถามว่าพี่เอาข้อมูลนี้มาจากไหนก็มีน้องคนหนึ่งเมื่อเช้านะครับผมนะทักเข้ามาว่าพี่ไปดูเดี๋ยวนี้ด่วนเลยมันมีอะไรไม่รู้นะครับมันแจ้งเตือนมาที่หน้าจอผมกำลังเล่นอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ทำการแคปหน้าจอมาให้ดูนะครับผลปรากฏว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับผลเจ้ากาวิตี้เนี่ยก็นั่นแหละนะครับผมนะรู้สึกว่ามันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วนะครับผมนะ ปิดเทอมนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับผมนะเมื่อวานกูเช็คดูว่าเฮ้ยผู้เล่นของเกมนี้เนี่ยมันเหลือนิดเดียวนะครับผมนะแต่ล่าสุดคือเอ้ยมันก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะเป็นการตลาดนิดนึงนะฮะ ทีนี้เราตัดภาพมานะครับเราจะเห็นได้ว่าทาง Blox Fruit ของเราเนี่ยมีการโพสต์ออกมานะครับผมนะเขาบอกว่าลองอะไรใหม่ๆดูนะครับผมนะจากทาง Blox Fruit นะครับ Bullet นะฮะเขาบอกว่าฉบับแรกนะครับเป็นฉบับที่001นั่นเองครับฉบับต่อไปเนี่ยจะมาในวันพฤหัสนี้นะครับผมนะเป็นฉบับต่อไปน่าจะประมาณ002นั่นเองนะครับก็รอดูต่อไปนะฮะก็มีคนเห็นไปแล้วนะครับผมนะประมาณแสนกว่าเลยนะฮะเรามาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะนี่เขาบอกว่าผลไม้ บล็อกอะไรก็ว่าไปนะความควบคุมแรงโน้มถ่วงและพิษนะ นะครับสิ่งที่ถูกปรับเนี่ยเขามีการคาดเดาไปต่างๆนานานะครับเขาบอกว่า อันนี้อาจจะเป็นผลสั่นไหมนะครับผมนะดูจากดวงตาก็มีความเป็นไปได้อยู่นะฮะ มั้งนะครับผม ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่าผลไม้3อย่างนี้กำลังทำการปรับปรุงนะครับคิดว่าน่าจะมีผลอะไรกันบ้างอันนี้น่าสนใจนะครับผมนะจากคุณฮุยฮวยอีกแล้วนะครับผมนะเขาบอกว่ามี Control Shadow แล้วก็ Gravity นั่นเองเนี่ยครับผมนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาก็ประมาณแบบว่าเหมือนจะเปรียบเทียบนะครับผมนะก็อันนี้อาจจะเป็น spin ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับหรือจะเป็น Shadow อันนี้อันมีความคล้ายคลึงมากๆเลยเพราะว่ามันดูแบบเหมือนค้างคาวไงนะครับผมนะถ้า rework ก็ดีนะครับผมนะอันนี้พี่ชอบเลยนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผลเจ็บปวดเฮ้ยอันนี้น่าสนใจคือตอนนี้เนี่ยคือเดาไม่ออกเลยนะครับว่ามันคือผลอะไรกันแน่นะครับผมนะเอาล่ะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะว่า3ผลที่จะมานี้ที่จะถูกปรับอันนี้มีผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะเอาล่ะในคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมนะน้อง
So you're still thinking.